ต่อจากนี้ไปลูกช้างก็จะได้ทำการสวดมนต์ ลูกช้างขออาราธนาขอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงปู่ที่ลูกช้างเคารพศรัทธา หลวงพ่อที่ลูกช้างเคารพศรัทธาที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ทุกๆองค์ทุกๆท่าน ลูกช้าง ขอบุญที่ได้จากการสวดมนต์ ในครั้งนี้ทุกๆวัน ขอให้ บุญนี้ได้ส่งเสริมให้ นามสกุลอัตโนคติทุกๆคน จงพ้นจากความ ลำบากความขัดสน ก็ขอให้ บุญได้ส่งเสริมให้ พบแต่ความสุขความเจริญ อย่าได้ลำบากในชีวิตบั้นปลายชีวิตในยามแก่ ทั้งครอบครัวคุณแม่ ครอบครัวน้อง กุ้ง ครอบครัวลุงบอน ครอบครัวข้าพเจ้า ขอให้บุญที่ได้จากการสวดมนต์หรือความดีที่ลูกช้างได้ทำ ลูกช้างขออุทิศบุญกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ได้ยกโทษได้อโหสิกรรม ให้แก่นามสกุลนี้ อัตโนคติถ้าหากว่า ในอดีตชาติหรือปัจจุบันได้ทำผิดพลาดไป ด้วยประการทั้งปวงก็ขอให้ท่านได้ยกโทษให้อโหสิกรรมให้ ลูกเอง ขอสัตว์ทั้งหลายที่ลูกช้าง ได้ทำร้ายท่านในอดีต ลูกช้างขอ อุทิศบุญกุศลให้ ให้ท่านได้พบกับความสุขและ โปรดอโหสิกรรมโทษครั้งนี้ให้แก่ลูกช้างด้วย ลูกในท้องที่แท้งไปและสิ่งที่ไม่ดี ลูกช้างขออโหสิกรรมให้แก่ลูกช้าง ขอให้พบกับแสงสว่าง ในชีวิตบั้นปลายอย่าเจ็บอย่าจนอย่าลำบาก สาธุ สาธุ สาธุ